ค่ะวันนี้เราก็มาแพ็คพัสดุให้น้องคนนี้นะ นี่เจอชื่อนี้กันเลยเนาะ อันนี้ก็คือเรายังไม่ได้ติดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องติดสกอตเทปเนาะ น้องสั่งสกุชชี่ไปก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบชิ้นนะคะ ก็คือนี้นี้ อ่ะ อย่างแรกเราต้องเทออกมานับก่อนนะคะ จะให้แบบให้ลูกค้าเห็นเลยว่า อืมหนึ่งร้อยยี่สิบชิ้นจริงๆนะคะ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะคะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก นะ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ นะคะ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า นะ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกหกแล้วนะ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก นะ เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ แปดเอ็ด แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบ เก้าเอ็ด เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดแล้วนะ เก้าแปด เก้าเก้า หนึ่งร้อย ร้อยหนึ่ง ร้อยสอง อ่ะ ร้อยสาม ร้อยสี่ ร้อยห้า ร้อยหก ร้อยเจ็ด ร้อยแปด ร้อยเก้า ร้อยสิบ ร้อยสิบเอ็ด ร้อยสิบสอง ร้อยสิบสาม ร้อยสิบสี่ ร้อยสิบห้า ร้อยสิบหก ร้อยสิบเจ็ด อ่ะ ร้อยสิบเจ็ดแล้วนะ ร้อยสิบแปด ร้อยสิบเก้า ร้อยยี่สิบ ครบนะคะ โอเค แล้วเราก็ใส่ของแถมไปให้น้องนะ ก็จะเป็นพับซิลิโคนหนึ่ง เป็นอันนี้หนึ่ง แล้วก็เป็นตัวที่รักสกุชี่หนึ่งนะคะ โอเค ก็จัดส่งแบบแฟกนะคะ เราก็จะไปดับดับกล้องไปตามติดสกอตเทปเสร็จนะคะ โอเคค่ะ อันนี้เราก็แพ็คเสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ลูกค้าคนนี้ที่มาอุดหนุนเนาะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย